สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหกนะครับผม เวลาก็ประมาณสองทุ่มเอ่อยี่สิบแปดนะครับผม วันนี้ก็มาติดตั้งไฟนะครับผมร้านหนึ่งโปรเจคเตอร์นะครับผมอยู่ละอ่านวมินทร์เก้าสิบสามนะครับผมแยกเท่าไหร่นะครับ
แยกแปดครับ
แยกแปดนะครับผมอ่าลองลองทดสอบไฟนะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนเลนหน้าไฟนะครับพร้อมกับพ่นพ่นเลนไฟสีดำนะครับผม อ่ามีไฟไฟหน้าผมทำอะไรนะครับ วันนี้โปรเจคเตอร์
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สามจุดสอง พร้อมวงแหวน บี เอ็ม ดับเบิลยู Xenon ห้าสิบห้า วัตต์ อ่า ชุดนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็มี crystal bar two two step running อ่าพอเวลาเราเปิด
อ๋อ
สมมุติว่าเราเปิดไฟหรี่ นะครับ เปิดไฟหรี่ปั๊บ daylight จะวิ่ง
โอ้มาสวยงดงามเลยครับ
อ่า
อันไหนลองเปิด
ชุดนี้อยู่ที่ สามพัน บาท อ่า
อ่าลองเปิดไฟฟ้ามาดูนะฮะ
อ่าเข้ามาครับ
โอ้โหสวยครับ สวยสดงดงามนะครับผม โอ้โหสวยนะครับ สวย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  อ่าโอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางทางชั้นหนึ่งได้เลยนะครับ ขอเบอร์หนะครับผม
ศูนย์แปดหกเจ็ดสี่หกห้าหกหนึ่งเก้า
อ่าอีกรอบครับอีกรอบนึง
ศูนย์แปดหกเจ็ดสี่หกห้าหกหนึ่งเก้า
ครับขอบคุณครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ครับเพื่อนๆครับ ผมติดต่อนะครับเชิญเลยครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ